สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อยู่ครัวน้องสาวเอาเดี๋ยวสาวสีก็มาอยู่ครับ แต่ว่าสาวสีพาให้ลูกพาไปซื้อข้าวเมานะครับ พี่น้อง มื้อนี้จุเนื้อครับพี่น้อง น้องสาวจัดการให้ ก้อนใหญ่ๆสดๆเลย
ก้อนใหญ่
โอ้นะ โอ้เนื้อสดครับ จุใส่ยามเที่ยงนี่ล่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็ยังมีฝนจักหน่อยครับ ฝนยังอัน ตกปล่อยๆมาอยู่ พี่เครื่องในเครื่องในนี่จัดการเรียบร้อยแล้วครับ ตาเขิง ตาเขิงตับ ตับยังสดๆใหม่ๆอยู่โอ้นะเลือดแย้มพี่น้องเอ้ย เลือดแย้มเลือดแย้ม กับตาเขิงกับสามสิบกีบเอ้า จุเนื้อครับบ่ได้กินโดนเติบแล้ว น้องสาวจัดให้เลย
ทำนี้เนาะ
โอ้หนาแท้บางๆลิ้นบางๆเออ
บางบ่
ใส่บางๆตัว นี่
นึกว่ามักแบบหนาๆ
ฮะ โอ้หนาๆบ่ปานใดคันหนาๆต้องลูกเต๋าอืม
อืม
อืม ตัวนี้ก้อน นี่ซอยตามอันนี้เลยนี่ พอดีเลย บ่าวท้าวว่าสิซอยเองน้องสาวว่าบ่บ่ถนัดถือกล้องครับ <laughs> ว่าสิซอยสิเฮ็ดแจ่ว น้องสาวว่าถือโลดว่าซั่น อืมเอามาเบิ่งพี่น้อง ซอยให้พี่น้องเบิ่งพร้อม เบิ่งที่พี่น้องพุ่นน่ะ เนื้อสีเนื้อโอ้สีงามครับ เออพอดี
หัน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 
เอาหั่นใหม่
เหลือง
โน่อื่นผ่านไปครับพี่น้องมื้อวานนี่กินอันอูปลา มื้อนี้ก็ยังมีโน่อยู่นะครับ โน่บ่ทันบ่ทันแล้วอยู่ครับยังมาไปปล่อยมาอีกอยู่ เอาโอ้ฟังเสียงคูด โอ้ย หลายท่านเพิ่นว่า คือบ่ลองกินแต่จุแบบบ่ใส่ข้าวแต่ว่า ทางบ้านบ่าวท้าวนี่ ต้องกินกับข้าวเด้พี่น้องใส่ข้าวนำ ใส่ข้าวโอ้ โอ้ซอยหลายบ่เบิดเด้นี่ พู้นน่ะโอ้เนื้อแดงๆพอดีเลยซ้ำนี่พู้นน่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้งามๆ
พู้นน่ะพี่น้องเออ นั่นละ ใส่ทางนั้นเลยโอ้ เบิ่งหันให้พี่น้องเบิ่งทางนี้ เบิ่งบังจักหน่อย อืม เอานี่แล้วมันจังคักมีดก็เข้าดีคักพี่น้องเอ้ย เนื้อกำลังพอดีงาม เอ้ยแน่นๆเลย
เป็นตาหยำพลอยดีแท้
พูดนะ จักแหละจักสิพลอยจักสิหยาบแหละ เอา
แต่มียังจั๊วะจั๊วะอยู่
คักหลายมื้อนี้ แม่นบ่ เอา เอาไปจังซอยอีกตัวนี้ เฮ็ดแจ่ว พอที่นี่พอละ
อืม
เฮ็ดแจ่วได้พี่น้องที่นี่ เฮ็ดแจ่วพี่เพียต้มไว้เรียบร้อยครับ ให้น้องสาวเฮ็ดแจ่วให้พร้อม ใส่บีก่อนบ่
ใส่ดีกัน
เขาเอิ้นบีคือดีเลย ให้หม่องก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ดีงัว
บีงัวเอาบีใส่ครับพี่น้องบีใส่ บีงัวใส่
รู้สึกว่าพอเนาะใส่อีกจักหน่อย
เอาเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ เออ มีดออกได้ ตกใส่หน้าแข้งมีดบุ้มโลดได้นั่น
เอ้าคือบ่ได้เอาช้อน
หึเอาซ่อน <laughs> ลืมซ่อน ลืมซ่อนนะพี่น้องเออลืมซ่อนเอา นี่ละ
ช้อนหรือว่าบ่วง
บวงบวงบวงนี่บวงของแท้เลย นี่บวง
ห่วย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 
อย่าใส่หลายได้
มันตักไง มันตักไง
อย่าใส่เบิดเด้เออ พอดีเลยเอา โอ้โหเฮียเฮีย
โอ้โห
โอ้เสียงรถเอียงถอยติดติดติดมา อ้าว พอดีเลยจะเอาใส่อีกตัวนี้คันอยากให้มันข้นหรือว่ามันขุ่นนะครับ ให้ใส่ตัวนี้หลายๆนะครับให้ใส่ตัวนี้หลายๆ เอา เอาเจียวเอาพริกลงไป
มักเผ็ดบ่
อ่าเอาซ้ำมาละ เอาหอมใส่น้ำหอมชี่หอมนี่ครับ นี่ละ นี่ซอยกันซอยกัน หอมชี่ หอมชี่ใบเลื่อย อ่าแล้วก็หอมต้นหอมนะครับต้นหอม ใส่เข้าไป อ้าวคนให้เข้ากัน
เกลือได้ใส่แล้วเนาะกับอันนี้เนาะ
เรียบร้อย ใส่แล้ว
เออ
อ่า
แต่ก็สิบ่ได้ใส่น้ำปลา
โอ้ใส่น้ำปลาน้ำเนี่ย น้ำปลา
ใส่จักหน่อยเนาะ
ใส่จักหน่อย พอใส่เกลือไปแล้วเออ
โอ้โหน้ำปลา
อ้าวพอพอพอโอ้
น้ำปลาหูใหญ่เติบ
เข้มข้นคักแท้ นี่ละ อืมเบิ่งซิมมันก่อนพี่น้อง อืม โอ้ยขมจวดจ้าขนาดเอาไป แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับประเทศนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับเอาพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินจุเนื้อครับพี่น้อง จุเนื้อ บ่ได้ซอยให้พี่น้องเบิ่งให้น้องสาวซอยให้นะครับ นี่ตอนนี้ยังเอื้อนน้องสาวอะไรจัดให้เลยนะครับก็มีตับพร้อมพี่น้องตับหลายเติบเลยตับใหม่ๆสดๆโอ้เป็นสิเหมือนๆได้พี่น้องฝนกำลังสิมา <laughs> ฝนสิห้ำบ่าวท้าวเลยเดี๋ยวนี้เอากับดอกจอกน้ำเนี่ยนะครับผักกับมื้อนี้หลายโพดพี่น้องใบกอกคุณนะเอามาเป็นต้นเลย ใบกอกอ่อนแล้วก็ผักอีเลือดผักหัวเสือนะครับหูเสือหูเสือนี่พี่น้องเอามากินกับ มะละดอนครับพี่น้องมะละดอน นี่มะละดอนโอ้เสียงลมเสียงลมแห้งไงเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่กับข้าวเหนียวยามเที่ยงมาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวจุดจวดรถฉลองผู้เดียวก่อนมื้อนี้ โอ้ ลมแห้งเอายามัน ลงแจวก่อน ลองเบิ่งโอ้ติ๋งติ๋งเลย อืม อำลำคือเก่า อืม สดเอามันก่อนนะ คือบ่ขุนวะโอ้นอนพื้น ใส่แต่ตับ อืมโอเค อืม สูตรสดครับมื้อนี้ อืม อืม ขมจวดเลย อืม ตับก็ได้ มาพี่น้องมา ผู้อยู่ทางไกลบ่าวท้าวกินเพื่อเลยครับเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบนำพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ใบกอก ยอดอ่อนงามๆ เปลี่ยนหม่องมาเนี่ย ใส่ตับใส่สามสิบกีบเข้าไป บ่ได้ใส่แต่อัน บั้งน้อยพี่น้อง บ่าวท้าวบ่กินเด้อพี่น้อง โอ้ย สาวสีเพิ่นก็มานำอยู่แต่เพิ่นบ่กิน <laughs> กินลงอยู่จำจำอยู่ ห้องก็ยังห้อง ฟ้าวน้ำฝนเลยพี่น้อง ฝนไหลมา <laughs> เบิ่งสามสิบกีบเป็นตรง ใส่กับตับ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีน้ำรอง เอาแจ่ว <laughs> บ่มีน้ำรองสดแจ่วเอา มันส่วนคักแต่ยอดกอกพุ่นน่ะอื้อ จวดเลย อืม ปกเขาแบบ อืม อืม หน่วยคือจวดคักอะ อืมข้าวเหนียวติดมือล่ะ สมชื่ออีหลีข้าวเหนียวว่าซั่น เบิ่ง พันทางพี่เบิ่งพี่น้อง <coughs> โอ้เสียงอันช่างมันตัดอันนั้นคือดังมาไกล ตัด ตัดกระเบื้อง สุดมันก็ <coughs> สุดดอกจอกมันก่อน <coughs> ฟังเสียง <laughs> จักแหลกบ่แหลก เตะเข้าโกโลด คันเป็นนักฟุตบอลนี่แพ้ครับ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของ อืม ผักกอก ต้นส่วนพี่น้อง นะ ม้วนใส่เนื้อนะ อืม ขึ้นมาคือกายแล้วพี่ เอิ้นฝนกินจุเนื้อ <laughs> ขอจักคำนะ สามสิบกีบพันตับพี่น้อง อืม เอาเบิ่งพี่น้อง นี่ละ กรอบนอกนุ่มใน สูตรบ่าวท้าว อืม อ๋อ สามสิบกีบต้นคือ คือหยาบๆ <laughs> สงสัย สงสัยเฒ่าแล้ว อืม แต่ข้าวหมายพี่น้อง อืม ลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นอยู่กลางทุ่งนา บรรยากาศให้ครับพี่น้องเอ้ย นะ ตับ ตับนี่มันสิบางคนว่ามันอีเหลี่ย บ่าวท้าวว่าบ่แม่น มันแซ่บ <laughs> แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก เบิ่ง สามสิบกีบพันเนื้อมัน เป็นจั่งใดดอกนี่ โอ้ใส่คันแทหน้าหกไปนำที อืม หยาบตุ้ยๆเลยพี่น้อง กินไปนำไห้ไปนำ เนื้อพันตาเขิง อืม จวดครับ มื้อวานกินปลาลงตอน มามื้อนี้ จุเนื้อครับพี่น้อง ฉลองก่อน ฉลองเจ้าของผู้เดียว <laughs> อืมอืม เพิ่นว่า บักพริกสุกมันสิหวาน <laughs> อืม มันก็นะ สดจวดบ่ก็นะ อืม เทิงพลอย เทิงเหนียว อืม พูนฝนมาแล้วถึง อืม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้กินแล้วก่อนฝนก็ได้อืม พอดีปิดติบข้าว ฝนเอ่อมาพี่น้องเอ้ย ใต้ร่มไม้ก็บ่อยู่ <laughs> สวดปุดเลย เนี่ยแสดมากคือ หายวับเลย บ่สะใจไหม อืม ตับสุดท้าย ยองๆมันกันนะ เนื้อยังเด้อพี่น้องมัน ฝ่าวน้ำฝน เบิ่ง เนื้อสดๆงามๆมันกันนะ หาถามว่า ระหว่างเนื้อกับ เครื่องใน ส่วนในมันน่ะบ่าวท้าวมักหยัง มัก ส่วนในครับแซ่บกว่า อืมกุนดีขนาด อืมเหนียว <laughs> ยำไปยำมา อืม หลับตาฟังเสียง <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง ฝนมาห่ำฝนมาไล่นะครับบ่แห้งหรอกครับเพราะผิวๆแต่ว่ายันนี่ กล่องเปียก กล่องถือน้ำนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ฉลองผู้เดียวนะครับบ่เบิดซ้ำพี่น้อง เหลืออยู่ เหลือเนื้อนะครับส่วนข้างในเหลือนิดนึงนะครับ เอา ฝนห่ำฝนไหล <laughs> ยันกล้องเปียกพี่น้องบ่ได้เอาอันห่มมานำอยู่ทุ่งนานะครับเปลี่ยนบรรยากาศ เขาเขียวคนละหม่องนะครับนี่ต้นขาม ฟังนี่เขา กำลังงาม นะครับเขากำลังงามเขากำลังงามปุ๋ยฝนตกมาใส่โน่อื่นมาหันบ่ม่วนลงพี่น้องไอ้กองเอเด้เลยต้นเป็นห่วง <laughs> เอากะไรหม่องไรบอลเรามาระวังเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้พายุเขานะครับตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะครับผ่านทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับข้ามไปบ่ฮู้ว่าไปฮอดจังหวัดใดพี่น้องก็ระมัดระวังนะครับระมัดระวังกันนะครับภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นมาโอ้ คักพี่น้องบ่อยากจะเอ่ย <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ฉลองผู้เดียวนะครับฉลองผู้เดียวนะครับ กินเนื้อนะครับเน้นเครื่องใน กินเนื้อแต่เน้นเครื่องในฝากพี่ฝากน้องไว้ที่เก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ